ถ้าใครได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะ ก็แวะกันมาได้นะคะ วันนี้ชาตองหกเรามาแจกชาเย็นนะคะ ให้พี่น้องนะคะได้โดบกันก่อนกลับไปล้างบ้านไปทำงานกันต่อได้นะคะ
วันที่ใจอ่อนล้าท้องฟ้าไม่สดใส นั่งมองไปไร้ซึ่งทิศทาง มีเพียงฝันและเพียงความหวัง ที่ยังไกล ในบางครั้งไม่อาจจะทนฝืน
อันนี้ชาเขียวนะคะ นี่เป็นชากุหลาบนะคะ ใช่ค่ะ ชากุหลาบนะคะ ที่แบบพี่พี่มุสลิมชอบกินหลังปอซอค่ะ ค่ะ
กินได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ได้ไหมค่ะ ค่ะ ทานเย็นๆก่อนค่ะ แจกฟรี นี่ค่ะ
ชาเขียวอีก เปลี่ยนเปลี่ยน
แจกฟรีค่ะ แจกฟรีค่ะ แจกฟรีนะคะ ได้หนูแจกให้หนูเดินแจกให้อ่ะอันนี้หนูอันนี้อร่อยหนูแนะนำหนูแนะนำค่ะ
นึกว่าหมอเลยหมอเลยไปนะมัดหมอเลย
เอาชาเย็นเลยอ่ะชาเย็นอ่ะอันนี้ชากุหลาบมาอร่อย ลองดูสดชื่น
ชาเย็นได้ไหม
ชาเย็นก็ได้
ขอบคุณค่ะ
ชากุหลาบมาหนูเชื่อเลยสดชื่นตอนนี้ไม่ขวดสุดท้ายหมดแล้ว
เอาเอาดอก
อ่ะ อันนี้ค่ะชาชาค่ะพี่เอาเลยหยิบได้เลย อันนี้ชากุหลาบค่ะ ชากุหลาบค่ะ
อร่อยไหมอ่ะนี่จะเกี่ยวกาแฟไอ้
อันนี้ชาเขียวมะลิ อันนี้ชากุหลาบ ชาเขียว ชาเขียว ชาเขียวนี่ ชาเย็นหมดแล้วค่ะพี่ไปต่อแถวตรงนู้นได้เลย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ชากุหลาบเหรอ
ชากุหลาบที่บางชอบกินหลังปอซอกันนั่นแหละ อร่อยสดชื่นค่ะ ลองชิมดูได้เลย ค่ะ สู้ๆนะคะ ชาค่ะ นี่เป็นชากุหลาบนะคะ ลองกินดู ค่ะ ชาเขียวนะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เอาชาเขียวค่ะ ชาเขียวค่ะ You want? Yes, for free.
What this one?
This one is uh rose tea.
Oh,
We we are a subsidiary of uh, Lapan Lapan
oh,
company, the Tongguan industry in Malaysia. Kedah. I think you from Malaysia, right?
yeah, Malaysia.
One more. Later I take one. ชากุหลาบค่ะ
ชา เอาชาเขียวค่ะ ชานี้คุณค่ะ
ค่ะ
ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกบ่นานเท่าใดเธอต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิต